ไปต่อกันที่เครือข่ายลักลอบขนยาเสพติดกันหน่อย กรณีนี้นะครับถือว่าเป็นความคืบหน้า เชื่อว่าแฟนข่าวแล้วก็คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้นะครับ วันก่อนหน้านี้เรานำเสนอกันไปนะครับ ก็คือนะครับมีเครือข่ายลักลอบยาเสพติดเนี่ยแอบซุกซ่อนยาบ้าล็อตใหญ่ประมาณ หก ล้านเม็ดเอาไว้ในกองแตงโม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ ทางด้านของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านก็แถลง ยึดยาบ้า หก ล้านเม็ด พร้อมกับกล่าวชื่นชมตำรวจวัดโบสถ์ที่จังหวัดพิษณุโลก ไหวพริบดี สามารถจับพิรุธรถขนยาเสพติดล็อตใหญ่ ซุกซ่อนในกองแตงโมนะครับ ขณะเดียวกันเตรียมลำเลียงส่งปลายทางไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ข่าวนี้แฟนข่าวของเราเนี่ยโอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกับท่านรองผบตรที่ชื่นชมเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณจุดตรวจบ้านท่างาม สภ.วัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเผยให้เห็นตำรวจกำลังตรวจค้นรถกระบะติดคอกสูงคันหนึ่งบรรทุกแตงโมมาเต็มคันรถนะครับเนื่องจากตำรวจสงสัยว่ารถคันนี้เนี่ยอาจจะมีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ โดยน่าจะขนมาจากพื้นที่ภาคเหนือตอนบน เพราะว่าไม่เคยเห็นรถกระบะคันนี้บรรทุกแตงโมผ่านจุดตรวจนี้มาก่อนนั่นเองครับ คือถ้ามันแบบว่าขนเป็นปกติก็อาจจะไม่ได้สงสัยอะไรขนาดนี้อันนี้นานๆมาทีนี่นะครับโผล่มาได้ไงรถขนแตงโมเจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจค้นหน่อยนั่นเองครับ
อืม ใช่ค่ะ
สิ่งที่ทำให้ตำรวจสงสัยว่ารถคันนี้น่าจะมีสิ่งผิดกฎหมาย เพราะสังเกตเห็นผลแตงโมจำนวนมากที่บรรทุกมามีขนาดไม่เท่ากันนะครับลูกเล็กบ้าง
อืม อาใช่ค่ะ
ลูกใหญ่บ้างประมาณนั้น
อืม
ทีนี้เมื่อเปิดผ้าคลุมออกแล้ว ค่อยๆยกแตงโมขึ้นดูทีละลูกทีละลูก ก็พบถุงดำ หกสิบ ถุงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซุกซ่อนอยู่กลางกองแตงโม เปิดถุงดำดูพบว่ามียาบ้าอยู่ข้างในถุงนะฮะ นับรวมจำนวนได้ หก ล้านเม็ด ล็อตใหญ่จริงๆ จึงควบคุมคนขับรถ และก็คนที่นั่งรถมาด้วยไปที่สภ.วัดโบสถ์เพื่อสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ ต่อมาเมื่อวานนี้ สิบเก้า มีนาคม พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านเดินทางไปแถลงข่าวการจับกุม พร้อมกับเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าขนยาบ้ามาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำไปส่งที่จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ทั้งนี้รองผบตรกิตติรัตน์นะครับยังกล่าวชื่นชมตำรวจชุดจับกลุ่มว่าช่างสังเกตและก็มีความรอบรู้ในการตรวจสอบสิ่งผิดปกติทำให้สามารถจับกุมผู้กระทำผิดและก็ยึดยาเสพติดจำนวนมากได้ในครั้งนี้นั่นเองครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย การจับกุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยเราเราได้จากการขยายผลใช่ไหม แล้วก็การข่าวถูกไหมครับ แต่เคสเนี้ยครับ เป็นกรณีที่ความสำเร็จเนี่ยเกิดจาก การสั่งการ ที่ผมแล้วก็ท่านผู้ช่วยผบตรเนี่ยในฐานะผอ.ศูนย์ปราบปรามยาเสพติดแล้วแล้วก็รองผอ.ศูนย์เนี่ย เราได้มีการประชุมวิเคราะห์กัน แล้วก็พบว่าผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเนี่ยมักมักจะใช้เส้นทางนี้ แล้วก็จะใช้วิธีการด้วยการนำพืชผลการเกษตรเนี่ยปกปิดปิดบังอำพราง สิ่งเหล่านี้ผมคุยกับท่านผู้บัญชาการภาคหก แม้กระทั่งเมื่อวานที่ผู้บัญชาการภาคหกเนี่ยไปราชการประชุมในกรุงเทพเนี่ยเราก็ได้มีการคุยกัน ว่าการอบรม การให้ความรู้ เกี่ยวกับพฤติกรรมการลำเลียงเนี่ยจำเป็นละ นะครับประกอบกับการตั้งจุดตรวจ ที่งานป้องกันปราบปรามเราใช้อยู่เนี่ย จำเป็นที่จะต้องตั้งด่านแล้วก็ใช้ความสังเกต ในลักษณะของหนึ่งพืชผลการเกษตรผู้ขับขี่ยานพาหนะชนิดของพืชผลการเกษตรนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ด่านวัดโบสถ์เนี่ยมีความตั้งใจ แล้วก็แล้วก็นำมาใช้จริงๆนะครับ ถ้าหลุดรอดไปมันก็ไปตกที่ภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งก็อาจจะมีการข่าวแต่ มันไม่ผ่านด่านการสังเกต นะครับของเจ้าที่ตำรวจในวันนี้นะครับ เอ่อเมื่อกี้ผมได้สอบถามเจ้าที่ตำรวจแล้วว่า แตงโมเนี่ยคือผลิตผลที่ผิดปกติในการนำลำเลียงไปข้ามจังหวัดแตงโมออกเนี่ยนะครับ พบว่าในถุงดำเนี่ยมันเป็นหีบห่อที่มีลักษณะเป็นยาเสพติดแน่นอน ผู้ปฏิบัติก็รายงานท่านผู้บังคับการท่านผู้บังคับการก็รายงานท่านผู้ว่า นะครับ จึงนำมาสู่การสอบสวนและขยายผล ที่สภ.วัดโบสถ์ในทันที แล้วก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะที่ตรงนี้ เมื่อแกะหีบห่อออกดูเนี่ยก็พบว่า มีลักษณะเป็นยาเสพติด ก็เชิญพิสูจน์หลักฐาน ของภาคหกเนี่ยมาตรวจสอบในเบื้องต้นก็พบว่าเป็นเมทแอมเฟตามีนนะครับดังนั้นทั้งหมดเนี้ย ลำพูน ตลอดเส้นทางเนี่ยเราจะเพิ่มความเข้ม ในการให้ความรู้ในทักษะการสังเกตมากขึ้นนะครับเพราะเราต้องยอมรับว่าการจับกุมเนี่ยนอกจากเรื่องของการข่าวการขยายผลเนี่ย ตำรวจพื้นที่เนี่ยบางทีต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบและการสังเกตประกอบ ดังนั้น การเพิ่มความเข้มในการตรวจที่ด่าน การใช้การสังเกตที่ด่าน จึงจะต้องมีการ เพิ่มมากขึ้นที่จังหวัดต้นทาง ยันระหว่างทางและก็ปลายทาง ครับ
ครับแล้วเครื่องมือเครื่องไม้นี่เรามีแผนยังไงบ้างฮะ
เราได้มีการตั้งงบประมาณจัดทำคำขอไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอ่าน license plate นะครับ เครื่องเอ็กซเรย์นะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันใช้งบประมาณที่สูงที่สูงมาก แล้วก็ปัจจุบันเรามีอยู่หลายแห่งอยู่แล้วนะครับ เป็นด่านมั่นคง แต่ด่านด่านในลักษณะนี้เป็นด่านที่หนึ่ง เป็นจุดตรวจที่อำนวยความสะดวก ทั้งด้านการจราจร ด้านงานป้องกันปราบปรามนะครับ แต่ว่าเราจะเสริมเขี้ยวเล็บให้กับทุกด่านในอนาคตแน่นอนครับ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงครับเห็นมีขนมาเยอะหลายจังหวัดเหลือเกินครับตอนนี้ครับสถานการณ์เป็นยังไงครับ
คือนโยบายเนี่ยเราต้องเน้นไปที่ demand demand คือผู้ใช้ นะครับ เรามีนโยบายมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกหก แล้วล่ะว่า ร้อยตำบล ยั่งยืน ดังนั้นเราจะมีการเอ็กซเรย์ ผู้เสพ และนำไปเข้าสู่การบำบัด แต่การบำบัดนั้นไม่เพียงพอครับ เราจะต้องมีการซักถาม ว่าที่มาของยานั้นคืออะไร นั่นหมายความว่าเราจะเน้นไปที่ผู้ค้ารายย่อย อย่างสูงเลย ซึ่งขณะนี้ผลการจับกุมเรา